ถามว่าตอนนี้กำลังทำบ้านด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับก็ตอนนี้กำลังอยากปลูกบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่เคยคิดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะทำงานในวงการบันเทิงแล้วเพราะว่าเคยคิดว่าอยากจะมีบ้านหลังใหญ่ๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่ครับ
อ่าฮะเป็นเรือนหอในอนาคตด้วยหรือเปล่าคะ
เนื้อที่นี่
<laughs> เรือนหอยังครับยังเพราะว่าเราก็ยังเรียนหนังสืออยู่แล้วก็ยังทำงานอยู่ด้วยเพราะว่าอยากจะปลูกให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนเพราะว่าหลังเก่าเนี่ยก็คืออยู่มานานแล้วครับ
อันนี้คือปลูกที
ใช่ครับ ที่สุพรรณครั่บ
สุพรรณเลยเป็น
ใช่ครับ
ที่บอกว่าอยากได้บ้านหลังใหญ่นี่เนื้อที่เท่าไหร่คะ
พื้นที่ของ
ก็ แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ว่าก็เป็นตอนนี้คือเป็นบ้านที่ปลูกต่อจากบ้านหลังเก่า
ก็อยู่ในพื้นที่เดิม
นะครับก็มีที่นาอยู่แล้วครับใช่ครับ
ตั้งงบไว้ เราให้งบไปเท่าไหร่
<laughs> งบจริงๆเรื่อยๆครับไม่ได้ fix ว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่
อันนี้คือ
ยังคะถึง10ยัง หรือว่าเกินแล้ว
ตอนนี้ยังครับยังไม่ถึงคือเราแค่ถมที่ก่อนก็กำลังเลือกแบบบ้านอยู่ว่าจะเป็นประมาณไหนดีครับ
ก็จะเป็นการต่อเติมใช่ไหมคะไม่ใช่เป็นปลูกอีกหลังหนึ่งในพื้นที่เดิม
แต่เท่าที่
ปลูกอีกหลังหนึ่งครับในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณบ้านเดิมครับ
คุยกันคร่าวๆนี่ที่วางแผนกันไว้นี่ประมาณเท่าไหร่คะที่ต้องใช้เงิน
จริงๆแล้วเรื่องของงบประมาณเนี่ยยังไม่ได้คุยกันแต่ว่าก็ออกคือเรื่องของตัวบ้านต่างๆก็คือแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ว่าอยากได้แบบไหนแล้วก็ปรึกษา พี่สาวน้องชายด้วยคนในครอบครัวว่าอยากได้ประมาณไหน
แล้วตอนนี้การมีการออกแบบส่วนของการเองมีช่วยยังไงบ้างคะนอกจากออกช่วยเงินแล้ว
ก็จริงๆแล้วการปรึกษาเพื่อนๆนะครับที่เรียนสถาปัตย์หรือว่ามีเพื่อนๆที่ออกแบบด้านโครงสร้างต่างๆก็จะถามว่าประมาณไหนดีที่เหมาะกับโครงสร้างที่เหมาะกับบ้านที่สุพรรณบุรีที่อากาศมันไม่สามารถไม่อบอ้าวแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปอะไรเงี้ย
คิดว่ามันจะเกิดเป็น
พาสัตว์ไปดูหรือยังคะ
อะไรนะครับ
พาสัตว์ไปดูหรือยัง
ไปทำไม ก็ยังไม่รู้เรื่องครับก็คือ บ้านผม งงเลยคือ
ปาดเกลือเลยทีเดียวเชียว
ครับ
ไม่ได้มีข่าวไปสร้างเพราะว่าแบบรองรับน้องฉัตรในอนาคตอะไรอย่างนี้
ไม่มีครับไม่มีครับมันยังไม่เกี่ยวครับก็คือเป็น
มีคุยกับน้องไหมคะเรื่องนี้มีคุยให้น้องฟังบ้างหรือเปล่า
เรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกันครับยังไม่ได้คุยเรื่องบ้านกับฉัตรเลยครับ
คาดว่าจะคุยไหม
คาดว่าจะคุยไหม <laughs> ก็คงจะคุยนะคงจะคุยว่าว่าปลูกบ้านเสร็จแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับหลังใหม่อะไรเงี้ย
การเวลา
ให้มาเที่ยวบ้านด้วยอย่างนี้
ก็ถ้ามีโอกาสก็ชวนนะครับเพราะว่าก็อยากพาเพื่อนๆไปเที่ยวบ้านเยอะๆเหมือนกันครับ
การมีข่าวกับฉัตรแบบนี้ทางที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เขาทราบไหมคะ
ขอเช็คเหงื่อแป๊บนึงนะครับ นะฮะ
คุณพ่อคุณแม่เขาทราบไหมเวลาเรามีข่าวกับฉัตรอะไรแบบเนี้ย
คุณพ่อคุณแม่ของเขาเหรอครับ
ของเรา
ของเราทราบครับ ก็แอบลุ้นอยู่ตลอด
แอบลุ้นว่า
ลุ้นนี่คือให้เป็นแฟนกัน
ลุ้นว่าลูกชายจะตอบยังไงอะไรเงี้ย
คุณแม่มีเชียร์
แต่ว่าเขาได้เคยเจอกันบ้างหรือเปล่า
เคยเจอครับเคยเจอตามงานต่างๆแบบว่า ตามงานประกวดเดอะสตาร์สมัยก่อนๆที่เราเคยแบบเขาเคยขอบัตรเรามาดูเพราะว่าเขาอยากมาเชียร์รุ่นน้องๆด้วยอะไรด้วยแล้วก็มาดูเราร้องเพลงในรอบที่เรามีโชว์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เขามีเชียร์ฉัตรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ
ไม่นะครับไม่คุณพ่อคุณแม่ก็แล้วแต่เราครับ
เขาบอกว่าไงฉัตรน่ารักไหม
แล้วก็ เขาคือคุณพ่อเขาจะชอบดูละครของฉัตรอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าก็เล่นน่ารักดีนะอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบคบหากันอะไรกันไม่ได้พูดเรื่องขนาดนั้นครับ
แล้วเราว่ายังไงคบหากัน
ไม่ยังไงครับก็คือ เรายังไม่ได้คบหากันขนาดนั้นครับก็
เรียกแฟนได้บ้างหรือยัง
ไม่ได้ครับยังเรียกแฟนไม่ได้ครับเพราะว่า เราอยากจะให้เกียรติเขาแล้วก็คือจะบอกว่า จริงๆแล้วเรื่องของการคบกันเนี่ยมันต้องรู้ทั้งสองฝ่ายทั้งครอบครัวเขาครอบครัวเราแล้วก็คือจริงๆแล้วกันยังไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยกับคุณแม่เขาเลยเท่าไหร่นะครับก็คือจะบอกว่าทุกวันนี้เป็นเพื่อนกันมีความสุขแล้วครับ
แต่เหมือนล่าสุดได้เจอฉัดบอกว่าเหมือนโอกาสพัฒนามีน้อยมากกับเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตามเขา
เออมีแบบท้อหรือว่าน้อยใจไหมคะ
<laughs> ก็ ไม่ครับไม่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นอยู่ที่ช่วงเวลามากกว่าเพราะว่ากันเองก็ยังไม่ได้คิดถึงขั้นจะไปคบเป็นแฟนกับเขาขนาดนั้นคือเราเป็นเพื่อนกันมาแล้วก็คือการเรียนรู้เนี่ยกันก็ไม่ได้เรียนรู้แค่ฉัตรคนเดียวก็มีหลายๆคนที่แบบมีเพื่อนหลายๆคนที่กันคุยอยู่ด้วยเหมือนกัน
เอาอย่างนี้เขาไม่น้อยใจเหรอคะพูดอย่างนี้
นะครับก็ ไม่น้อยใจอยู่แล้วครับเพราะว่าเรายังไม่ได้คบกันขนาดนั้นครับคือเราเป็นเพื่อนกันเฉยๆครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าฉัดบอกว่าเป็นแฟนกันก็แฟนหรือเปล่า
ไม่ครับ ผมว่าฉัตรไม่บอกแน่นอนครับ ใช่ผมมั่นใจ
เป็นเพื่อนหญิงที่สนิทที่สุด ณ ตอนนี้
เป็นเพื่อนหญิงที่สนิทที่สุดไหมถ้าในวงการใช่ครับถ้าในวงการใช่แต่ว่าถ้านอกวงการไม่ใช่
แต่คือเราไม่ได้คุยกับเขาในทำนองว่าแบบจะคบหากับฉัตรคนเดียวใช่ไหม
ไม่ ไม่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 เลยครับ
มีคุยกับคนอื่นด้วยไหมคะ
เป็นคุยแนวนี้เหมือนกัน
คุยแบบแนวแบบว่าเหมือนจะพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย
คือกันไม่ได้คุยแบบจริงจังกับใครครับคือกันแบบจะเป็นเชิงแบบเล่นๆกับคนอื่นมากกว่าไม่ได้แบบว่าจริงจังแบบคนนู้นคนนี้มากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็แค่รู้สึกว่าเวลาที่เราได้แกล้งเขาได้หยอกล้อคนอื่นก็มีความสุขดีอะไรเงี้ย
คือเหมือนเราก็มีตัวเลือกอีกตัวด้วยไหม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ตัวเลือกครับคือเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันคือทุกคนไม่มีใครตอนนี้คือกันยังไม่มีใครที่เป็นคนพิเศษสำหรับกัน
มันก็ว่ามันเป็นการปากแข็งหรือเปล่ายังไม่ยอมรับว่าคุยกันหรืออะไร
ปากแข็งไม่ปากแข็งนะครับเราก็ตอบความจริงว่าทุกวันนี้คือเราแค่ได้มีโอกาสคุยโทรศัพท์เล่นไลน์กันอะไรแค่นั้นเองแต่ว่าเรื่องของการที่จะไป ทำอะไรด้วยกันหรือว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยยังไม่มีโอกาสได้ทำด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ว่าการที่เราจะคบใครสักคนหนึ่งต้องมีเวลาให้เขามากๆ
แสดงว่าโอกาสที่จะพัฒนาก็น้อยแน่นอน
ก็น่าจะประมาณนั้นครับน่าจะประมาณนั้น
แต่ก็มีโอกาส
อยู่ที่อนาคตครับอันนี้ไม่ทราบจริง